น้ำหนักลดกับไขมันลดอะไรดีกว่ากัน อันนี้นะครับผมอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพราะอยากจะให้มือใหม่หลายๆคนนะกด save กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่หลงทางนะ เพื่อจะได้ตั้งเป้าหมายถูกว่าเราควรโฟกัสอะไรที่น้ำหนักหรือว่าที่ไขมันนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างนี้ให้เห็นภาพนะ ถ้าสมมติว่าน้ำหนักบนตาชั่งลดเกิดอะไรขึ้นครับ เราใจฟูถูกต้องไหมเพราะเราคิดว่าถ้าน้ำหนักมันเพิ่มอ่ะหุ่นมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็ต้องแบบ อ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นแต่น้ำหนักมันลดตัวเราก็น่าจะผอมลงนึกออกป่ะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้แบบตรงไปตรงมาอย่างนั้นเสมอไปครับบางทีน้ำหนักที่หายไปมันอาจจะเป็นแค่น้ำก็ได้หรือว่าของเสียในร่างกายที่ถูกขับถ่ายทิ้งเข้าไปไม่ได้เกี่ยวกับหุ่นที่มันจะดีขึ้นอันนี้คือเรื่องของน้ำหนักนะครับแต่ส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของไขมันเราลองนึกสภาพนะครับไขมันอ่ะมันมันความหนาแน่นของมวลมันอ่ะมันไม่ได้เยอะเท่ากล้ามเนื้อนึกออกไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าไขมันหนึ่งกิโลมันอาจจะมวลประมาณขนาดนี้ก้อนประมาณขนาดนี้ได้ไขมันหนึ่งกิโลส่วนกล้ามเนื้อมันก้อนแค่นี้ลองนึกดูนะถ้าสมมติว่าเราถูกใช้ไขมันออกไปนะครับไขมันถูกลดออกไปลดออกไปลดออกไปนะครับมันจะสิ่งที่เกิดจะตามมานะก็คือหุ่นมันจะเปลี่ยนครับ fat มันลงหุ่นมันจะเปลี่ยนมันจะ firm มันจะ slim มันจะฟิตขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปเอาได้ง่ายๆเลยนะไขมันลดดีกว่าน้ำหนักลดนะครับเพราะน้ำหนักลดอ่ะเราจำกัดไม่ได้เลยนะว่าอะไรมันลดบ้างอะน้ำน้ำหรือเปล่ากล้ามเนื้อหรือเปล่าหรือไขมันหรือเปล่าหรือว่าสิ่งปฏิกูลหรือเปล่าสิ่งที่เราขับถ่ายออกไปหรือเปล่าเราไม่รู้เลยแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสที่ไขมันนะเราจะหาวิธีการครับวิธีการเฮ้ยทำยังไงวะเก็บกล้ามเนื้อไว้ให้ได้ลด fat ลงไปให้ได้เอา fat ออกไปเอา fat ออกไปเก็บกล้ามเนื้อไว้ให้ได้เราจะหาวิธีการครับแล้วหุ่นมันจะเปลี่ยนเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่รู้อย่างนี้นะแล้วเราไปดูที่น้ำหนักบนตาชั่งนะสิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมเราจะคิดว่าเฮ้ยทำยังไงให้น้ำหนักลดวะเฮ้ยไม่กินข้าวดิอดข้าวดิกินน้อยดิเนี่ยวิธีการแบบนี้มันจะตามมาแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสที่ไขมันเกิดอะไรขึ้นทำยังไงให้ไขมันลดวะเห็นไหมครับคำถามผิดวิธีการเปลี่ยนเส้นทางหรือวิธีการไปหรือว่าเป้าหมายมันก็เปลี่ยนเลยอันนี้ผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองจินตนาการตามแล้วก็เลือกเอาเลยเลือกเอาเองครับผมไม่ฟันธงว่าอะไรให้แบบไหนยังไงนะครับผมว่าฟังถึงตรงนี้ทุกคนมีวิจารณญาณนะแล้วก็รู้แล้วว่าว่าควรจะไปทางไหนดีนะครับส่วนถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับสิ่งที่ได้ในคอร์สโปรแกรมอาหารต้องทำยังไงให้ไขมันมันลดน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงช่างมันไขมันลดหุ่นเปลี่ยน firm ขึ้นฟิตขึ้นนะครับต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้างนะครับแล้วแบบไม่ต้องอดอาหารนะพี่ไม่ต้อง ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อแน่นอนนะครับกินข้าวนอกบ้านได้กินข้าวในบ้านได้สบายๆนะครับส่วนที่สองโปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหนนะครับ weight training cardio bodyweight เป็นอะไรยังไงบ้างเล่นยังไงบ้างท่าไหนบ้างเข้ายิมอยู่บ้านอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างผมสอนทั้งหมดนะครับส่วนที่สามเป็นโปรแกรม cardio ครับ cardio แบบไหนโซนหัวใจคืออะไรโซนสองโซนสามโซนสี่โซนห้าต้องไปยังไงกี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนผมบอกทั้งหมดแบบละเอียดเป็นรายบุคคลนะครับเป็นรายบุคคลเป็นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในรายส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะกดติดตามไปด้วยครับจะถึง สองแสน sub นะครับ